ชน กิ่งไม้ บ่แตกแล้วสัมพันธ์ค่ะ
บ่แตก
เคเลตเคเลตไป ถ้าเหบ่แตกก็เหติด
ไม่หยัง ไม่หยัง
น่าบอกคิด ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ปลาบูใหญ่ดอกดิ
อู้ <laughs> อันน่ะคนหมานหวะ คนหมานแห่งปีอีหลีพี่น้องเห็นน้ำกันจ๊ะจ๊ะเลยเด้อ แหบ่แตก
ปลาบูใหญ่
น่ะ โอ้ย
ปลาแหคือบ่แตกจังวะ
ถ้าแหแตกเด้สบัดนี้บ่อยากคิดภาพ
โอ้ยปลาขาว ปลาขาวเต็มเลยแหละ สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับโอ้โดนแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้องอุ้ย
ตัวบักใหญ่เลย
ปลาหยัง
ปลากระสูบ
อู้
โอ้ตัวบักใหญ่เลยสติ๊ก มันกระโดดได้
มันคือโดดได้ซะ
มันขาดวะ
น้ำพี่น้องจ๋าหลังจากมื้อหะ มาเสมอเบิดเลย
มันกระโดด
เมื่อวานเขาป่าหน่อไม้เนาะผ่านมามื้อนี้น้ำ ไหลมาเต็มเขื่อนเบิดเลย เสมอเบิดเลย อุ้ยโดดอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยบอกเคนค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห
โอ้ปลาอย่างนั้นเลย
โดด
ตัวใหญ่โดดออก บ่ทันเห็นบ่ตอนหาสติ๊กก็บ่แน่ใจ
จิ้ว
บ่
ตัวเก่ง
โอ้อายกก็เด้ออ้างพี่น้องก็เต็มเหจ้าบาทแรกก็ได้นี่แหละน้ำมาเลย อุ้ยเด้ เดี๋ยวค่อยเลาะไปหลายที่เนาะ ว่าจะพากันไปเลาะหาเห็ดพี่น้องเอาตะกร้ามา
กล้าวะ
แวะเบิ่งปลาซะก่อนเห็นน้ำหลาย อุ้ย
ตะกร้าใส่ปลาตัวแบบนี้
ก็สิเป็นแบบนั้นแล้วบัดนี้ ใต้เบาะเขามีถุงบุบุ
โอ้ตัวบุกใหญ่ดีเธอติ๊ก
ที่โดดออกเขาบอก
ไม่ หรือว่าเพื่อนเข้ามาที่หลังแล้วมาชนเหบุแล้วก็ตกใจกระโดดออกบ่แม่นดอก ปัดออกจากเห
บอก โอ้ย มาแล้ว บ่ได้ไปไกลแล้ว สาวติ๊กไปเบิ่งโคกกล่อง บ่มีจักดอก แล้วว่าสิไปไอ้ป่าบ้านหนองดู่ แวะนี่ก่อน บ่ไปแล้วบัดนี้ หนองดู่ก็บ่ได้ไปจักกะเห็ดละโงกออกเนาะ FC พี่น้องบ้านหนองดู่ไปเบิ่งเห็ดอยู่บ่ ถ้าได้ไปบอกสาวติ๊กเนี่ยออกหรือบ่ออก อุ้ย ได้หลายโตอยู่ พอกินเลยได้นี่ บาทเดียวนี่
พอเลยแหละ
ดิ ลูกยังบอกอยู่ พ่ออยากกินแกงส้มอีก
อยากกินแกงส้มน้องอันดา
ยกยอมาหั่น เอาไปแกงส้มให้เพิ่นกิน ดี โอ้ย เสียดายตัวที่มันโดดออกเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ่ะ หาแนวใส่กับลุ้นกันต่อจ้ะ หว่านซ้ำบ่หรือไปที่อื่นเลย
ไปที่อื่นก่อน ค่อยเวียนมาเบิ่งก่อน
เนาะ มันสิตื่นเนาะ มาอีกที่แล้วจ้ะ ปากท่อ อุ้ย ว่าอยู่ โอ้ย ระวังบ่าวเคน ปฏิคิดอยู่ได้ ติดแน่เลยว่ะ ติดอีหลี โยนไปไกลโพด โอ้ย บ่ทันละ หามีปลากะ ออกหมดแล้ว โยนแฮงแท้ล่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ หนามเล็บแมวเด้อค่ะ บ่มีดอก แต่ว่าถ้ามีมันสิโดดบึ้มบั้มบึ้มบั้มออกแล้ว
ง่าไม้นะ มันง่าไม้ออก กวาดง่าไม้ออกไว้ก่อน
เคลียร์กิ่งไม้ออกไว้โลด เทื่อหน้ามามันจะได้โล่งๆ ปื้ยผู้ รุ่นนี้ปลายังกับบ่แม่นแล้ว
นี่
เอ้า
นี่
เอ้า เอ้า พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
เด้ เด้
โอ้ย คาดปลาสิตาย โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง สาวติ๊กใช้คำว่า จักสิหมานแนวใด ปลาค่อพี่น้อง
ปลาค่อ เดี๋ยวมันงาม
พุ่นน่ะ มันกิ่งไม้นี่ ตอนแรกสาวติ๊กสิบ่ถ่ายต่อแล้วเด้
ใจแล้ว
ตั้งแต่ปลดไอ้ออกจากหนามค่ะ พาดอยู่กับไอ้กิ่งไม้ค่ะ สาวติ๊กสิบ่ถ่ายต่อเลย คือมันแหก็บ่ได้กระทบสะเทือนหยังเลยแม่นบ่
บ่ คนหมานก็ว่า
เอ้า ในใจคือว่า ถ่ายไว้เผื่อคนหมาน ว้าด อีหลีตัวนี้ บ่าวเคน
สองโต
สุดยอด
ได้แล้ว แกงส้มน้องอันดา
1 ใน 100 พี่น้อง
นี่เพิ่งงามให้ดิ หากัน
โซโล่ สาวติ๊กก็ตัดสินใจถ่ายไว้ก่อนนะ เผื่อคือนั่นแหละ สาวติ๊กคิดในใจว่าบ่าวเคนหาสิเป็นคนหมาน
เผื่อฟลุกบ่
เผื่อฟลุก มันเป็นไปบ่ได้ มันเกาะกิ่งไม้แหมันอ้าจึงปึ่งอยู่ แต่ก็เออ นั่นแหละ เผื่อมันฟลุก สองโตจ้า เกินคาดบ่าวเคน แบบนี้
เอาด้า
ยอด สุดยอด <laughs> สุดยอด บ่าวเคนยกโป้ให้เลย คนหมานแห่งปีพี่น้อง มันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปบ่ได้ แหเปิดแล้วปลาค่อสียังค้างอยู่ ใช้เวลาปลดออกจากกิ่งหนามค่ะ กับประมาณสัก 5 นาทีพี่น้อง สาวติ๊กก็เลยแบบ เอ๊ะ ถ่ายไว้ต่อดีกว่า ซึ่งมันบ่ได้มีทีท่าว่าสิมีปลาด้วยซ้ำ ระวังเด้อ บ่าวเคนมันโดดได้ นี่ สุดยอด สุดยอด
โดดแล้ว ยอมแล้ว
เนี่ย ไส้เดียวเลยปลาก็ได้
จักสังทองบ่
พี่น้อง
สังทองเรียกปลาบ่
ยอด สุดยอด กดไลค์รัวๆ ให้บ่าวเคนเลย
มาแต่ไหน
นี่พี่น้อง ใช้คำว่าคนหมานหรือผีบ้าบ่รู้อะ เพิ่นทานให้
ทานให้
พอได้อยากได้กิน บ่าวเคนขอเลยเด้ ก่อนที่สิหว่านค่ะ เออ ให้ลูกให้เต้าได้อยู่ได้กินในเด้อ เพิ่นว่า อันนี้ใส่ของเก่าเฮา
ของเก่าอยู่ในกระเป้
เดี๋ยวสาวติ๊กไปเอากระเป้มาใส่ก่อน อันนี้เอามาใส่ต่อ ถ้าแหบ่เปิดมันสิมีจักโตบัดนี้พี่น้อง
แม่น มันน่าสิมีหลายอยู่
แต่มันก็คือบ่โดดสะ
บ่โดดเลย
อยู่นิ่งๆ อยู่
เพิ่นให้แล้ว ไปกินเด้อ สองโตเด้อ
อันนี้
ใส่แกงส้มให้ลูกเด้อ
เออ
อ๋อ ได้การเลยเด้นี่เนาะ
ใส่ใต้เบาะเด้อบัดนี้
ปีน้อยเขาก็หมาน บาทนั้นได้ 10 โตผู้ใด
บาทแรกบ่ โอ้ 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 โอ้
นั่น พอดี
<laughs> มันเข้าเผาเนาะบ่าวเคนเนาะ
เข้าเผา
พี่น้องเห็นบ่กิ่งไม้อันบักใหญ่แล้วมันได้ทางแหทาง มันเข้าเผา
โอเค ก็ยกมากระจายถอดนั่นแหละ มันอ้าแล้วเนาะ เอ็ดได้ได ได้ก็ดีไปนั่นแหละ ไปเลาะอีก
สาวติ๊กยังอึ้งบ่เซา
ประมาณนี้
โอ้ จักสิเว้าแนวใด ปลาก็ได้ ออนซอน ออนซอน เอ้ ข้างกิ่งไม้ฮูบักใหญ่ก็ยังบ่ออก ให้พี่น้องลุ้นกันต่อ เผื่อเพิ่นให้ได้อยู่ได้กินอีก ชนกิ่งไม้
เราตั้งใจอยู่ดีนะเป็น
โอ้
ถ้าจะบ่ตั้งใจ
กลับมา นั่น กลับมาบ่อนแรกแล้วจ้ะ โอ้ เพิ่นว่าสิถอดนี่ก็เจ้าเอาไว้ดักปลาบ่เคน นี่นะ
โอเค ทีนี้ไปฝั่งพุ่นได้เมื่อกี้นี่
เห็นแล้วตัวนึง เห็นบ่แตก มาลุ้นกันอีก บ่แตกแล้ว สำคัญค่ะ แค่แลด แค่แลดไป ถ้าแหบ่แตกก็แหติด
เป็นหยัง
น่ะบ่เคน ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ ปลาบู่ใหญ่ดอกดิ
โอ้ <laughs> อันน่ะ คนหมานหวา คนหมานแห่งปีอีหลีพี่น้อง เห็นนำกันจะๆ เลยเด้อ แหบ่แตก
ปลาบู่ใหญ่
น่ะ โอ้ย
ปลาแหคือบ่แตกจังวะ
ถ้าแหแตกเด้สะบัดนี้ โอ้ย บ่อยากคิดภาพ
ปลาขาวเต็มเลยแหละ เนี่ย ปลาขาวเนี่ยเต็มเลยแหละ
เออ
มันเข้ามาเรื่อยๆ ที่ปลานี่ครับ ที่มันจะขึ้น
มันมาเป็นฝูงเลยเนาะ ดิ โอ้ย ได้เมนูให้ลูกอีหลี
โทษหายอมากางบ่ สาย แดดเริ่มออกเลย
สะเลสะเลหั่นเนาะ
นี่
ปลาบู่จ้ะ ตัวบักใหญ่เลยผู้
ปลานี่สิเข้านี่
เอิ้นปลาหยังนะอันนี้ ปลาขี้ลาม ปลาหยัง
ปลาขี้ลามจัก
เอิ้นรวมๆ กับปลาสร้อยนี่เลยเนาะ
นี่ภาษากลางเลยกับปลาสร้อยนี่แหละ อุ้ยใหญ่
ปูน่ะ ปลาบู่บักใหญ่ โอ้ย หมานอีหลี
จัก โอ้โห เตะก็จักบ่ได้เนาะ
<laughs> สุดยอด สุดยอด ลงไปอีกแน่ บ่อนเก่า บ่อนปลาค่อค่ะ
จักแล้ว แล้วเพิ่นสิว่าอีกเด้
นั่นแหละ เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวลองซ่อมเบิ่งอีกจักบาทก็บ่าวเคนสิเอาขี้เหงื่อมุมหั้นขึ้นเนาะ บัดนี้เนาะ
เอาขี้เหงื่อมุมหั้นขึ้น
พี่น้องจ๋า จักของไผ ปลาโดดแล้วพุ้น อุ้ย ปลาเริ่มโดดแล้ว น่ะ แดดเริ่มสิออก ปลาเริ่มโดด แต่จักของไผ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ นู่นๆๆ มันโดด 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 บ่าวเคนบ่มีเชือก บ่าวเคนไปหาเชือกเร็วๆ มาโดด ปลามันเล่นน้ำแล้วนี่ โอ้ย ของผู้ใดล่ะ น่ะ น่ะ บ่าวเคนห้าวบ่อนนี้ก่อนนะ แล้วค่อยไปเอาเชือกไป
ครึ่งนึง น้ำครึ่งนึง
<laughs> นั่น โดดเลย
โดดไปไส
โดดออกแล้ว
โอ้ย
ฝูงปลาขาว หากตัวน้อยยันรอด
รอดตาเนาะ
สิเมือแล้วจ้ะ มาหว่านตรงปากท่อ
เผื่อปลามันมาอีก
เฮายังบ่ได้หว่านบ่อนนี้ ทางออกเมือ มันมีทั้งเบิด หนึ่ง สอง สามที่ที่เฮาสิหว่าน อีกที่หนึ่งหาฮกแฮง บ่มีหยัง โดดออกตัวเดียวนึง มันรอด มา ขึ้นมา มาเบิ่งผลงานกันจ้ะ ได้เมนูแกงส้มให้น้องอันดาแล้ว โอ้ เหลือแกงส้มเลย จักปลาค่อ จักปลาหยัง ปลาหยัง
ปลารวม
ปลารวม ได้สองสามเมนูพุ้นแหละ
ไปกินแล้ว
ไป มาพี่ มาเบิ่งปลา แล้วค่อยแกงส้มให้น้องอันดา เป็นเมนูที่กินไม่เบื่อ
มักคัก แกงส้มใส่สับปะรด
แกงส้มปลาบู่ ปลาค่อ ปลาอื่นกะ
ปิ้ง
จะปิ้งจะทอดแล้ว
ดี
โอ้โห มันเป็นปลาบู่เด้
นี่ไง นี่ไง
เอาบอก ไปโดดแม่นี่
ป๊าด
ปลาบู่
ได้แกงส้มแล้วนี่
นี่แหละเมนูแกงส้มค่ะ
ปิ้ง นี่
ปลากระสูบอันนี้ใส่ด้วย
กระสูบ
มันได้หลายอยู่นะปลา
ได้หลายอยู่
โอ้โห กล้องบ่โฟกัส
นี่ดิ
แต่นี่ก็ได้แกงส้มคาบนึ่ง อันนี้ค่ะ ต้ม ป่น
รอบก่อนได้ตั้งสองเมนู แกงส้มแน่ แล้วก็
แกงใส่หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง โอ้ย แซ่บขนาด
แบ่งยายข้างบ้านมกแน่
แบ่งนำ ได้หลายแฮง มื้อนี้ขนาดนี้
คาด ฟลุคหรือหมานหรืออะไรบ่รู้อะ สาวติ๊กสรรหาคำมาเว้าบ่ถืกอะ
คนหมาน
คนหมานเนาะ
หมาน
ส่วนหลักๆก็ได้มาจากคำอวยพรจากพี่น้อง FC นี่แหละ หาอยู่หากินหยังก็ให้มันหมานเด้อ บ่าวเคนสาวติ๊ก
บ่เคยพลาดเลยแบบนี้
ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไป บัดนี้เมือเอาเชือกพี่น้อง ปลามันกำลังโดดกำลังเต้นอยู่
ตะกร้าเห็ดเฮาเด้อนี่ บ่ได้เฮ็ด แต่บ่าวเคนน่ะ ช่วงเนี้ยบ่าวเคนจะติดแหไว้ใต้เบาะตลอด
แม่น
เวลาเฮาไปหาเห็ดหาหน่อไม้ เฮาเจอหนอง เฮาเจอหยัง เฮาก็พอได้หาอยู่หากินเติมกันเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบนี้แหละ เขาเรียกว่าหมาน
อ่ะ ลาพี่น้องเลยจ้ะ
ครับผม
เมือเอาเชือกแล้วค่อยมาใหม่เนาะ
แม่น ให้แดดออกสะเลสะลอจักหน่อยเนาะ
ปลาสิเล่นน้ำ
สิเล่นน้ำครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะครับ ช่วงนี้ ถ้าพี่น้องบ่กดไลค์มันสิบ่ค่อยเด้งปานใด แล้วก็คลิปสิบ่ค่อยแจ้งเตือน บอกท้ายคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยบอกต้นคลิป ถ้าพี่น้องลืม
ให้เบิ่งจบคลิปกะ
ครับผม
เพิ่นก็สิกดให้อยู่
เอ้ย เบิ่งกดจบคลิปเด้อครับ
ให้เบิ่งบ่จบคลิปเพิ่นก็สิบ่กดไลค์ให้แล้ว บ่ขอแต่แรก
แล้วก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า